คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา MM Black ดำที่สุดใน 3 โลกสูตรใหม่ 2023 ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง MM Black เท่านั้น
คลิปนี้มาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรมาเสนอเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับตัวนี้เป็นยาให้อาหารมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่รถยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะใส่รถยังไง คลิปก่อนนะครับที่ผมเคยทำคือ มดขึ้นรถนะครับแอร์ข้างในครับจะทำรังอยู่ ตัวนั้นก็จะเป็นคอยล์เย็นนะครับ ที่มดมันชอบอยู่ แล้วอากาศในคอยล์เย็นเนี่ยมันจะชื้นนะครับ พอชื้นเสร็จ มดก็จะได้อุณหภูมิที่มันต้องการ มันก็สร้างรังในนั้น แล้วก็ก่อนที่มดเข้ามาเราอาจจะเปิดประตูทิ้งไว้นะครับ หรือไม่ก็ ตัวลูกยางขอบนี่ครับของประตูมันไม่ค่อยดี มดมันก็จะแอบขึ้นมา บางทีเราเอาอาหารไปวางไว้ในรถ มดมันก็เจอของหวานหรือเจออาหารมันก็จะตามขึ้นมานะครับ แต่พอมันเข้ามาเยอะๆขึ้นเนี่ย เจ้าตัวมดมันก็จะหาที่ทำรัง สิ่งที่มันจะทำรังก็คืออย่างที่บอกมันจะเข้าไปที่ตัวคอยล์เย็นของแอร์ ครับ ส่วนคลิปก่อนเนี่ยผมก็จะใช้ วิธีคือเอาลมร้อนนะครับ เป่าออกมามันก็จะกระเด็นออกมา วิธีนั้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ตายนะครับ พอวิธีนั้นนะครับ มันก็จะเกิดการยุ่งยากหน่อย เราอยู่ในรถก็จะร้อนนะครับ แล้วเปิด พัดลมแรงๆก็แบตอาจจะหมดได้อย่างที่บอกในคลิป ตอนนี้ก็มีอีกวิธีหนึ่งมาบอกเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เป็นอาหารมดนะครับ ตัวนี้ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับอาหารที่มันต้องการนะครับ มันจะล่อมดให้มากินนะครับ ตัวนี้ ก็เราก็จะใช้งี้ครับ มาดูกันใช้ยังไง นี่ครับ เราก็จะแกะออกมาครับ เราก็จะหยดตรงนี้ครับ ตามร่องนะครับ ตามขอบลูกยางตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราก็หยดเป็นก้อนๆไว้นะครับ นี่ครับ หยดไว้เงี้ยครับ รอบๆรถนะครับ หยดไปเรื่อยๆ ครับ มันก็จะเดินบริเวณนี้ครับ อาจจะ รอบๆสองฝั่งนะครับ ใส่ให้ทั่วนะครับ แล้วก็ ประตูหน้าประตูหลังนะครับ เราก็หยอดไว้นะครับ ผมก็จะหยอดมุมๆไว้ หลอดนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวหยอดเข้าไปครับ หยอดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาแตะไว้ตรงนี้ครับ ตรงแผงแอร์ นะครับ แตะไว้สักจุดสองจุดนะครับ เผื่อมันออกมากิน นะครับ เราก็แตะไว้นะครับ ก็ใส่ทุกอันเลยครับ ใส่ไว้นะครับ ตัวนี้ ไล่ไปให้หมด พอเราใส่แล้วครับ เราก็ปิดประตูไว้ปกตินะครับ พอถึงเวลาเนี่ย มันจะมีในรังมดนะครับ มันก็จะมีมดที่เป็นมดหาอาหาร ตัวนั้นมันก็จะมาเอาอาหารเนี้ยกลับไปรัง แล้วก็มันก็จะแวะกินด้วยครับ มันคงไม่ขนอย่างเดียว มันก็จะกินด้วยแล้วบางส่วน แล้วก็ขนไปที่รังด้วย พอมันขนไปที่รังนะครับไอ อาหารมดพวกเนี้ย มันก็ ไปแบ่งกันกินในรัง พอกินในรังเสร็จ มันก็จะตายยกรังนะครับ แล้วก็พอมันตายเสร็จเนี่ย เราเปิดแผงแอร์เนี่ยมันก็จะกระเด็นออกมาอะไรเงี้ย ไอตัวผงขี้ผงครับไม่ว่าจะเป็นรังไข่เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมเปิดรังไข่ออกมาเต็มเลยเป็นไข่มดออกมาด้วยแล้วก็มดกระเด็นออกมา อันนี้เป็นปัญหาจุกจิกนะครับแล้วก็กวนใจบางที ถ้าเราไม่ล่อมันไว้นะครับหรือไม่ก็ ไม่ทำให้มันตายครับมันก็จะอยู่อย่างนั้นเลยแล้วก็ทำให้ ในแผงแอร์เราเนี่ยมันมี กลิ่นอับแล้วก็มีเชื้อราขึ้น พอมีเชื้อราเสร็จ เราก็ดมเชื้อราเข้าไปในร่างกาย ก็เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะครับ แล้วก็ปัญหาของกลิ่นอับต่อให้ใส่น้ำหอมยังไงมันก็ไม่หมดนะครับถ้าเป็นมดทำรังอยู่ในตัวคอยล์เย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับมาบอกวิธีการไล่มดนะครับแบบง่ายๆครับอย่างอันนี้ก็ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมแปะ สั่งซื้อไว้นะครับตัวนี้ก็ ใช้งานดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตายได้เร็วครับประมาณใส่ไว้สัก2-3 วันนะครับแล้วก็ขับรถไปด้วยก็ได้ครับ เดี๋ยวมันออกมากินก็ออกมาเองครับแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับกับช่อง Max my car นะครับฝากติดตามแล้วก็ รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ